ขออนุญาตนะปู่เด้อ ติดนิดหน่อย
โอเค งวดนี้มาทายปู่เนาะ
ครับผม
เคยมาจะเที่ยวธรรมดา นี่แหละ
เพิ่งมาครั้งแรกปู่
นี่แหละปู่ ฉายาปู่คือว่า
ขออนุญาตนะปู่
10 ล้าน ได้มาแต่ไสปู่ฉายา
ปู่ชื่อว่าปู่ล่องหนหรือปู่สุรินทร์ 10 ล้าน ได้มาจากโคราช
โอ้
อำเภอโนนสูงโคราช ปีนั้นปู่ให้เขามา 11 มันโอ้ย ถูกกันหมดหมู่บ้านเลย
โอ้
แต่เจ้ามือเขาบ่เสียนะ เขาบ่เสียนะ
ครับผม
เขาบ่เสีย เขาหมดไปหลายล้าน งวดหลังเขาจะเอาไหม งวดหลังเขาจะมารับบ้าน 15 รับบ้าน หมดโตใช่ป่ะ งวดสองหมดโตเลย
โอ้
เขาแม่คุ้มแม่โคกูดังโดนยึดหมดเลย
โอ้
แต่ยาวเลยนั่นแหละ นั่นมา แต่ก็สงสารเขากันนะ เขาบ่เสียเนาะ เพราะว่า ครับ ไว้ขีดสปองซื้อๆ งวดแรกก็ 11 เขาถือกันหมดบ้านเนาะ
ครับผม
ถูกก็ 10 บาท 20 บาทอย่างก็หลายล้านเนี่ย
ครับ
ว่างวดหลังเขาจะเอาคืนเนาะ
เออ
มันบ่ได้คืนนี่ เขาถือกันหลายหมู่บ้านเลย ออก 15 หมดล่มจมเลยโกดังโกดังหมดเลยเนี่ย
โอ้ เห็นว่าเสียคืนแฮงหมดไปเรื่อย
หมดไปเรื่อยเลย
ครับผม
ปู่จะอยู่บ่ได้ ต้องย้ายวัดนี้อยู่เรื่อย นี่ปู่ก็บ่ได้อยู่คนทุกนี่ ปู่ก็ปีกายก็อยู่โพ้น อยู่สกลนคร
ครับ
ปู่อยู่แต่คนอีสานเนี่ย หาปู่มา
ครับ ครับ
เอาปู่มาดึงคนเข้าวัดนะ
ครับ ครับ
เออ เดี๋ยวคนกลางน้ำ พอเอาก็มาบวชเดือนที่แล้วเนี่ย กลางน้ำนี่
ครับผม
นี่เป็นเณรเนี่ย
ครับ ครับ
นะ เอามาบวชที่แล้วเนี่ย
ครับผม
ได้เดือนเดียว เขาเดือนว่าก็ให้ปล่อยหวยก็นี่เขาตรงเลย แต่แม่ชีลูกศิษย์ปู่นี่ให้แม่น แกไปเลยแม่ชี
ครับผม
มันแม่นแท้แน่นอน ของแท้เลย
โอ้
ไปแม่ชี อยู่แม่ชี ไปแล้ว
แม่ชีไปแล้ว
ไปแล้ว เอาไปเสียไว้ก่อน อันตรายเพราะแกไปบิณฑบาต อันนั้นอันตรายเขาจะมีขาข้อแกเนี่ย แกเราไปก่อน
ครับผม
อันตรายกว่าปู่
อันตรายให้หวยเนี่ย เว้ย เขาลงทุนแค่ 100 เขาหมดไปหน่อย จะมือจะขาข้อตัวนั้นธรรมดา
โอ้ ครับผม
แต่เสียปีก็เป็นธรรมดา แกให้หวยแม่นก็ให้จุปูนะ แต่ก่อนก็อยู่ซื่อนะ พอปู่มาอยู่พอไปท้ายไม่ชี้นะ ก็ลูกศิษย์ปู่นี่นะ ไปท้ายเอาเด้อ มันให้หวยแม่น
ครับ
ครับ ปู่บ่เคยเปิดตัวจักเทื่อ เพิ่งจะมาเปิดตัว
ปู่ให้มาตั้งแต่สุอยู่หนองกา ปู่ให้มาแต่อาจารย์หอยมา ปู่มาเรื่อยๆ อยู่โอ้ ปู่โอปอ ฮู้จะปู่หมดแล้ว แต่บุญก็ฮู้จะปู่บุญ บุญแห่งบุญแห่งบุญเนี่ย
ครับผมครับ เอา
บุญมาหาปู่เรื่อย
ปู่ของปู่นี่เป็นเลขฝันคือเลขหยังปู่
มื้อนี้จะให้เลขฝันว่ามื้อนั้น แต่ว่ามื้อโค้งท้ายปู่อาจจะให้ไอ้เลขคำนวณ เพราะสูตรคำนวณเนี่ย 15 หางปู่ถ้าไม่ถูกมาเงินกับคืนกู บุญเอาไปปล่อย
ครับผม
โอ้ ถือเอาเงินคืนเลย
เลยนั่น 15 หาง แตกเทิงแตกลางเลย 35 หางปู่นะ เพราะว่าสูตรคำนวณปู่ได้มาจากคำชะโนด เห็นว่าพวกที่ว่าเป็นเจ้ามือจะมาขอสูตรปู่ไปอั้น ไปอั้น เพราะว่ามันจะรับกินได้เงินอย่างเดียว ไอ้หมูของเขา 15 หางมันอั้นหมดเลยเขากินมันก็ได้ก็ได้เลย
ครับ
แต่มันฉลาดเนี่ย พวกเอฟซีบางคนลาออกจากงานมาเล่นหวยไปหน่อย ปู่ฮู้จะฮู้ ลูกศิษย์ปู่นี่
ครับ
รู้จากงานมาเสาร์มาเล่นหวยเลย
จนบ่เฮ็ดงานเลย
เออ
หวยอย่างเดียว
หวยอย่างเดียว แค่ลูกศิษย์ปู่วิ่งอยู่ปากใต้ให้เลขวิ่งตัวเดียว วิ่งหมื่นได้ 30,000 ร้อยได้ 300 นี่งวดวันหนึ่งมันวิ่ง 200,000 ได้ 600,000
โอ้
600,000 บอกวิ่งหกเดียวบนล่าง เพราะเขาเลขวิ่งปู่น่ะไม่สองรองใครในประเทศไทย ท้าทั่วประเทศ ทุกงวดเลย เขาเล่นหวยน่ะ น้ำซึมบ่อทรายทุกงวดเลย
ได้ 600,000 พี่น้อง งวดที่
งวดนี้นะ มี 9 กับ 0
9
วิ่ง 0 เออ เออ
9 กับวิ่ง 0
เออ เข้า 0 งวดเนี่ย เข้าเลย แน่นอน งวดนี้ ถ้าสามตัวอยากให้แตกเนี่ย งวดนี้ปู่จะปล่อยให้ช่องเพราะช่องนี้เนี่ย
ครับผม
เข้าที่เด็ดเลยตัวนี้
เออ 606 ข้างบน 606 เนี่ย
ครับผม
แล้วก็ข้างล่างก็ 209 นั่น จะมีศูนย์ทั้งบนข้างล่างวะเนี่ย เออ ข้างบนนั่นนะ แต่มันจะมาได้เพราะว่างวดที่แล้วที่ปู่ไปได้วันนี้คือไปเรียกฝันได้มา เขาว่าถ้ำร้อยศพ
โอ้
ลูกศิษย์พาไปถ้ำร้อยศพ
ครับ
ที่สกลนคร อำเภอวาริชภูมิ ที่มันไปทำที่ว่าสหายไป สมัยก่อนที่ไปวิธรรมเนี่ย
เออ สหายไปอยู่
ที่ไปตายหลายถ้ำ แต่ว่าบอกว่าเขาเดือดร้อน วาริชภูมิ
606
กับอีหยังกับ
209
209
นี่พี่น้อง
เอาเปิดที่นี่ที่เดียวพี่น้อง
ที่นี่ที่เดียว
เพิ่งเปิดเผยเลขนิมิต
ครับผม
ชีวิตว่าไม่ได้ทำบอกหัวจุกไอ้บอกโกะหัวโกะหัวโกะสองแกะแกะไปโกะนะคนก็เป็นหัวจุก
ครับ
ผมบอกงวดที่แล้วให้ปู่มา เอ้ย 65 กับ 63 งวดแล้ว
โอ้ ทั้งบนทั้งล่าง
งวดนี้มันมาเข้าฝันปู่ มันกระซิบบอกปู่ว่าเขาดีใจ เขาได้เครื่องบินกับไอ้นั่นรถขี่กับน้ำแดง เออ เอาไปถวายเขานะ มาบอกว่า บอกว่าฝันว่า อ้าว ใครลูกใครขึ้นมาแล้ว ก็ปู่ไง จำผมไม่ได้เลย จำหนูไม่ได้เลย ไอ้โกะ ไอ้โกะ ไอ้จุกอะ มึงมาเลย จะให้ปู่เอาหนูไง แล้วมึงให้อะไรกูเลย ไอ้โกะ
โอ้ ผีไอ้จุก
เออ ว่า ผีโกะ โกะว่า
ผีไอ้โกะ
เออ โกะว่า 606 ไง กูโกะว่า แล้ว
โอ้ ครับผม
บอกหัว อ้าว ของกูแน่นอนกว่า เออ ว่า เห็นว่า ของกูอะ 2.9 น่ะ คนเออ มาเนี่ย มันไม่ยอมเลย ครับผม แล้วไปตัดอันปู่ก็ตัดพร้อมนั่นน่ะ เนี่ย
ครับ ครับผม
นี่บ่แม่นเลขปู่ เป็นเลขภูมินั่น
เลขกุมารบอกปู่
เออ เลขกุมาร
เลขผีกุมารโกะ
เออ โกะกับอีจุก สองคน เออ นั่นน่ะ
ครับผม
ที่ถ้ำร้อยศพ
โอ้ ถ้ำร้อยศพ
มันที่เอาบอกไอ้เนี่ย ไอ้พันเอาปู่ไปลง ของวัน งวดที่ปู่เป็นนั่งเฝ้ามองเลขออกได้ ปู่ฟังเลย ปู่ โห โอเคเลย รอเลย ท้าย รอฟื้นเนี่ย มือออก แม่ชีตบมือแปะแปะเลยนะ มันเข้าเลยเลย เพราะว่าผู้ใดจะดังมาแล้ว แต่ปู่บ่แม่นดังชั่วข้ามปีนะปู่ มาโดน โดนนะ เพราะว่ามันถึงทั้งปี ทั้งปีถ้ามันเลขชุดปู่เนี่ยผิดปีเลย
ทั้งปี
ครับ
งวดถ้ามันเข้าตัวนี้งวด เป็นเขาเลขล็อกแล้ว ครับ นี่ปู่ยังบ่เฮ็ดเลขล็อก งวดนี้ยังที่ไม่เฮ็ดล็อก ยังเลขปู่ยังบ่ทันล็อกเลย บ่มีล็อก งวดนี้ยังบ่ได้ล็อก ปู่ล็อกมันหลาย บ่เฮ็ดหลาย ปู่ล็อกปู่ ไม่น้อยเท่าหลายเลยปู่ หลายเนี่ย ล็อกปู่อยู่มาเนี่ย เป็นหัวจรวด ล็อกปู่ ปู่อยู่ฮู้นี่ งวดที่แล้ว มันเข้ามา 6 กับ 5 สูตรปู่นี่ นี่ เป็นนี่ นี่ 6 กับ 5 นี่ นี่ นี่
โอ้
มันสูตรเป็นนี่ นี่ สูตร นี่หัวมัน
อันที่เข้า 65 รอบ
มัน นี่ นี่ หัวบ่ งวดที่แล้ว สูตรปู่นี่มาเข้างวดเลย 6 กับ 5 นี่ นี่ 6 กับ 5 เออ งวดที่แล้ว เห็นบ่เนี่ย นี่ ล็อกที่บ่นี่ นี่ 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 6 กับ 5 เห็นเลย นี่ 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 นี่
ครับผม
งวดที่แล้ว
รอบนี้เอาเลขกุมารโกะไปสักวัน
งวดนี้มันจะเป็น 0 กับ 9 แล้ว เพราะว่ามี 0 กับ 9 งวดนี้ 0 กับ 9
ครับ
งวดนี้มี 09 ตัวพวกเนี่ย มีเพราะมัน พวกบักโกะ ไข่แม่นบักโกะกับอีหัวจุก
เอาโกะกับหัวจุก
เออ พวกเขาดีใจว่าเขาขับเครื่องบินมาหาปู่เลยนะ มันว่า
โอ้โธ่
มันว่าเพื่อนมาหาปู่ มึงรู้ได้ ก็ขับเครื่องบินมาไงนะ เออ แล้วมึงมาไง มึงก็บอกว่า ก็มาให้หวยปู่ไงนะ โอ้ มันได้อะไร ไอ้โกะเองอะ
ขับเครื่องบินมาเลยบอก
เออ ก็
ปะโทษ ปะโทษ
6.6 ไง 6.6 ไง มัน 6.6 นะ โอ้ บอกจุกอ่ะ มันพูดจาน้อยอ่ะ เฮ้ย ของกูแน่นอนกว่าของมึง ของกูอ่ะ 209 นะ
โอ้
มันตัวเดียวกัน 9 กับ 6 มันอยู่คือกัน มันเป็นไปได้ ไปได้ มันเป็นเขาก็สุกเลย
กลับหัวกลับหางออก
เออ เขาเอาไปสลับตัว เอาที่บอกปู่บอกไปสลับ เอาไปสลับตัว เอาไปสลับเกี่ยวตัว เอาไปลิ้นได้ไปสองตัว
ครับผม
ตอนที่ปู่ให้อยู่บ้านหนองกาสวนปู่อะ มันอันนั้น ปู่ให้ไป ไอ้ 509 มันบ่ไปตัด ไม่เรียนหัก มันออก 09 ก็มันน่ะบ่เอาไป ผู้ ครับ เออ ตัดให้ได้เพียผู้ตัวตัดให้ แล้วก็มาให้ 50 มันออก 30 อ่ะ มันก็บ่ตัดคนอ่ะ ฮะ มันบ่ต้องตัดหวย ต้องตัด เขาต้องตัด ตัดให้เป็นหวย อย่าไปต้องใช้ปัญญาของการตัดหวย
ครับ
ตัดให้เป็น
เออ ตัดให้เป็น บ่ตัดบ่ได้ บ่ได้ เที่ยวมา
เอาสามตัวนี้ต้องพูดต้องตัดสองเลยมาปู่
เออ ตัดออก